สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถามคุณไผ่ดีกว่าว่าตั้งแต่มาทำธุรกิจ Giffarine แล้วเนี่ยเราได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของเราไปบ้าง เพราะทราบว่าคุณไผ่รู้สึกประทับใจในธุรกิจนี้มาก
ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะว่า เอ่อ ความเปลี่ยนแปลง
ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณไผ่
ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ
ครับ
คือบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไปนะคะ เดิมเนี่ยเป็นคนไม่พูดเลยนะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะแสดงความเห็น
ครับ
ไม่กล้าแม้กระทั่งที่จะยกมือ
ครับ
ไม่กล้าแม้กระทั่งที่จะปรบมือด้วยนะคะแต่หลังจาก
ครับ
เอ่อ เข้าสู่ Giffarine แล้วเนี่ย พฤติกรรมเหล่านั้นค่อยๆละลายไปนะคะ
อืม มีความกล้ามากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะที่ ที่เป็นความปรารถนาแล้วก็ใฝ่ฝันนะคะ ก็คือเรามีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มันไปเป็นที่มาของการต่อยอดในการทำให้
ครับ
เอ่อ ครอบครัวนะคะ พ่อแม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นความ ความภาคภูมิใจนะคะ เราได้พบปะกับผู้คนที่หลากหลายนะคะ
อืม
ทำให้เราเข้าใจความเป็นคนอื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยมีความฝันว่าเราอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราต้องการให้คุณพ่อคุณแม่สบาย
ค่ะ
ในแง่ของตัวรายได้เองจาก Giffarine วันนี้พอใจไหมฮะ
พอใจมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่างานประจำไม่ดีนะคะแต่ตรงเนี้ยมันมากขึ้นกว่างานประจำถึงสองเท่า
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม มากกว่าเงินเดือนประจำถึงสองเท่าเลย
ค่ะ
มันก็เลยเป็น เป็น เป็นเหตุให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้นด้วยในแง่ของเป้าหมายของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
แรงบันดาลใจบ้าง เขาว่ากันว่าคนทุกคนเนี่ยจะมีลมหายใจอยู่อย่างมีความสุขหรือไม่มีความสุข ก็อยู่ที่คนคนนั้นมีแรงบันดาลใจมากน้อยแค่ไหน แล้วแรงบันดาลใจสำหรับคุณไผ่ในการใช้ชีวิตทุกวันนี้อยู่ที่ไหนฮะ
ค่ะ อยู่ที่พ่อแม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นยอดปรารถนาเลยนะคะว่าอยากให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งเดียวเลย
ค่ะ
นะ แล้วเรา เราเองเราก็ทำมาในระดับหนึ่งแล้ว ได้ผลแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาถึงในแง่ของส่วนตัวบ้าง คนเราทำความฝันของคนอื่นไว้เยอะแล้ว
ค่ะ
ทำให้คุณพ่อคุณแม่แล้ว กับตัวของเราเอง เราบอกเราได้เปลี่ยนแปลงบุคลิกเราได้มีโอกาสให้รางวัลชีวิตกับตัวเองบ้างไหมอะ
ค่ะ
ทำธุรกิจมามากมาย มีรายได้ที่ดี ได้มีโอกาสให้อะไรกับชีวิตของตัวเองบ้างไหมฮะ
ก็ตอนนี้นะคะ ก็ให้สิ่งที่มันเคยขาดหายไปในชีวิตนะคะว่า เมื่อก่อนไม่ ไม่เคยใช้เวลาที่อย่างไปเดินห้างอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ไม่ ไม่เคยใช้เวลาตรงนั้นนะคะ
อืม
คิดแต่ว่าเราจะต้องทำอย่างไร
ครับ
คิดแต่ว่าเราต้องทำอะไร แต่วันนี้เพียงว่าเรามี
ครับ
มีเวลาเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราได้ให้อะไรกับตัวเองบ้างนะคะ เคยอยากได้เสื้อผ้า เมื่อก่อนนี้ ก็ไปจับดูราคาแล้วก็ต้องเดินจากไปนะคะ
อืม
แต่ แต่หลังจากเข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย เราสามารถเติมเต็มตรงนี้ให้กับชีวิตเรามันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากมีเงินเก็บนะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้ในระดับหนึ่งนะคะก็เป็นความ เอ่ออิ่มเอมใจนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ มันเหมือนเราเรายืนอยู่บนเสาหลักที่มีความมั่นคง
ค่ะ
นะเพราะว่าเราเรามองว่างานนี้หลายๆคนจะบอกว่าโอ้ต้องทำงาน ชนิดที่มีบางคนบอกว่ากลัวว่าจะต้องทำแบบสายตัวแทบขาดนะแต่คุณไผ่บอกว่าเริ่มต้นไม่กี่ปีเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการได้ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองการพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาจัดสรรชีวิตได้เอง
ค่ะ
มีวิธีการ balance หรือสร้างสมดุล การทำงานกับการใช้เวลาส่วนตัวบ้างไหมครับเพราะบางคนบอกว่าโอ้ถ้าทำงานนี้สงสัยเวลาส่วนตัวจะหายไปแต่คุณไผ่บอกว่าจริงๆมันจัดสรรได้ใช่ไหม
ยังเหมือนเดิมค่ะสำหรับเรื่องของเวลา
ครับ
การทำงานก็เราก็จะบริหารเลยนะคะว่า ดิฉันจะใช้การจัดลำดับความสำคัญ
ครับ
นะคะว่า อะไรที่สำคัญเราทำก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดที่ต้องทำบางครั้งเราต้องทำอะไรในเวลาเดียวกันสาม สามอย่างเนี่ยในเวลาเดียวกันนะคะ
ครับ
ดิฉันจะบริหารเลยว่าอันไหน ต้องตรงเวลานะคะก็จัดไว้เป็นลำดับหนึ่งแต่อะไรที่พอเราอาจจะเลื่อนเล็กก่อนหน้าแล้วก็หลังได้เนี่ย
อืม ครับ
ก็จะจัดไปตามนั้นนะคะแต่ไม่เคยไม่เคยขาดหายนะคะจากสิ่งที่เราต้องทำนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่ของลูกที่ดีในครอบครัว
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงก็ยังคงมีเวลาให้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่า
อืม
เวลาอาจจะเลื่อนไปนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ นี่ก็คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเรายังใช้ชีวิตตามปกติทำงานประจำดูแลครอบครัวเที่ยวเตร่อยู่กับเพื่อนกับฝูงแล้วก็สามารถมีรายได้ที่สองเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเรามาคุยกันเรื่องเป้าหมายต่อไปในชีวิตกันดีกว่าผมอะตั้งแต่พูดคุยมาในช่วงแรกเนี่ยผมคิดว่าเป้าหมายเนี่ยวันๆหนึ่งอยู่แต่กับคนอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณพ่อคุณแม่ค่ารักษาพยาบาลคุณพ่อคุณแม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะ
ค่ะ
วันนี้มาถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ ถามต่อเลยทั้งเป้าหมายส่วนตัวแล้วก็เป้าหมายใน
ค่ะ ค่ะ
Giffarine คุณไผ่วางสองเป้าหมายนี้ไว้ยังไงบ้าง
ก็เป้าหมายแรกนะคะก็อยากมีเงินเก็บนะคะก็กะว่า
ครับ
อีกสี่ปีนะคะอยากมีเงินเก็บสักสองล้าน
ครับ
นะคะ นั่นคือเป้าหมายส่วนตัวนะคะแล้วก็ส่วนเป้าหมายของ
ครับ
Giffarine ก็ตั้งใจไว้ว่าอยากสร้างทีมงานให้เป็นพาราไดซ์
ครับ
นะคะเพราะเรารู้แล้วว่าการเป็นพาราไดซ์เนี่ย เรามีรายได้พอที่จะดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
เราก็อยากให้ทีมงานของเราได้ได้รับเหมือนอย่างเราได้รับแล้วอะค่ะ
เพราะดูเหมือนกับคุณไผ่พูดถึงทีมงานว่าเรารู้ว่าทีมงานเนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอยากให้เขาได้มีมีความสุข
ค่ะ
เหมือนกันกับเราด้วย
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือเป้าหมาย
ค่ะ
และตำแหน่งใน Giffarine วางวางแผนไว้ยังไงวันนี้เป็น Paradise ละแต่ Paradise วงเล็บภายใต้การทำงานประจำนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะก็อีกสี่ปีนะคะก็หวังว่าขอไปทีละขั้นนะคะ
ครับ ครับ
ขอเป็น Exclusive ค่ะ
อืม
อีกสี่ปีค่ะ
นี่ก็คือเป็น step by step ไปนะครับเราทำมาทำงาน
ใช่ค่ะ
Giffarine มาบางคนบอกว่าไม่มีประสบการณ์ไม่มั่นใจ
ค่ะ
แล้วก็กลัวการขายมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่มีความรู้สึกสามอย่างนี้ไหมไม่มีประสบการณ์ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็กลัวงานขายเพราะจริงๆหลายคนเข้าใจว่ามันต้องขายเก่งๆอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วนะคะ Giffarine น่ะนะคะไม่จำเป็นนะคะว่าเออต้องขายเก่งนะคะตัวดิฉันเอง
ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ด้วย
ใช่ดิฉันไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ
ครับ
เลยนะคะก็ยังสามารถทำได้นะคะดิฉันมีต้นทุนในเรื่องของการทำธุรกิจน้อยมาก
ครับ
นะคะผิดกับหลายๆท่านนะคะที่อาจจะมีต้นทุนที่ดีกว่านะคะก็สามารถทำสำเร็จได้นะคะ
ครับ มาถึงตรงนี้แล้วมีบุคคลที่อยากจะขอบคุณไหมครับเพราะว่าเราเองผมเชื่อว่าคุณไผ่มาตรงนี้ได้เนี่ยคงมีทั้งกำลังใจมีทั้งแรงกายแรงใจจากผู้คนรอบข้างจำนวนมากอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษผ่านทางรายการของเราไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านแรกเลยนะคะพ่อกับแม่ค่ะที่ให้ชีวิตนะคะแล้วก็ดูแลแม้กระทั่งว่าไม่จำกัดเลยนะคะว่าจะอายุขนาดไหนแล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็น้องๆที่ก็คอยให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ร้อยตรีชนะพลชูถนอมนะคะท่านเป็นผู้ที่เปลี่ยนแนวความคิดแล้วก็มีทีมระบบนะคะ
ครับ
สัมมนาดีๆให้ทีมงานได้เข้าศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะคะแล้วก็ทีมงานทุกท่านที่เคียงบ่าเคียงไหล่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะแล้วก็น้องที่ศูนย์สิงห์บุรีนะคะ
ครับ
ดูแลช่วยเหลือมาตลอดนะคะแล้วก็รวมทั้งชัยนาทลพบุรีแล้วก็สระบุรีด้วยแล้วก็ sideline นะคะที่ดีมากเลยนะคะเออช่วยแนะนำแล้วก็ชี้แนะแนวทางให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะคณะผู้บริหารทุกท่านนะคะคุณหมอแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ที่ท่านสร้างธุรกิจนี้มาทำให้คนไทยหลายแสนคนแล้วก็ครอบครัวบุษบันของฉันได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เริ่มต้นจากการช่วยที่บ้านทำนา จนวันนี้มีความฝันว่าอยากจะรับราชการ เธอก็ดำรงตำแหน่งนะครับ เป็นผู้อำนวยการกองคลังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เธอยังสามารถที่จะต่อยอดเรื่องราวชีวิตของเธอจากธุรกิจของ Giffarine ในการสร้างคุณภาพชีวิตในฝันให้กับคุณพ่อคุณแม่และตัวเอง นี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ครับว่าการเลือกใช้เครื่องมือที่เป็นประโยชน์ก็จะสามารถทำความฝันของเราให้เป็นความจริงได้ ซึ่ง Giffarine คือเครื่องมือหนึ่งในการที่จะช่วยสร้างภาพความฝันนั้นให้เป็นความจริงครับ วันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆนะครับ ที่ให้เกียรติมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ และพบกับแรงบันดาลใจดีๆ จากรายการของเราได้ใหม่ในโอกาสต่อไป วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมพร้อมทั้งคุณไผ่ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ